รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์ค่ะ
On Tour นะครับทุกวันอังคารเวลา 5:30 นะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเราอยู่ที่ไหน
นครปฐมค่ะนะคะ
ใช่ครับข้างหลังก็คือพระปฐมเจดีย์นะครับ
ใช
ซึ่ง่เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยข้อสันนิษฐานนะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกนู่นเนี่ยแล้วก็มาเริ่มบูรณะตั้งแต่รัชกาลที่4 5 6 7เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่นู่นเลยสมัยนู้นเลยเก่าแก่มากๆนะคะ
ใช่ใช่ ใช่นะครับคนไทยก็จะนับถือมากๆเลยเพราะว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้
ค่ะ พระ ใช่ พระบรมสารีริกธาตุก็อยู่ข้างในนั้นเดี๋ยวเราไปกราบ
อยู่ข้างใน ไปกราบเลยดีกว่า
กันดีกว่าเป็นสิริมงคลก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่ดูรายการนะคะเนาะก็
ครับ ครับ นะถือว่าเป็นมงคลได้ดูเราด้วยแล้วก็ได้
ค่ะ ไปเที่ยววัดด้วย <coughs> เพราะเราเหมาะกับวัดกับวามากตอนเนี้ย
ใช่ เมื่อก่อนนี้จำได้ว่า10 ปีที่แล้วเนี่ยพาเที่ยวแบบตะลุมบอลมากเลยนะ
ใช่ใช่
ไปขี่ช้างไปหมดเลย
ใช่ ตอนนี้ขาดีเปล่าแขนดีไหม
ยังก๊อบแก๊บอยู่
<laughs> นะคะ
โอเคไปครับอย่างนั้น
ค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นการเสียเวลา
ไปไหว้พระกันดีกว่าเรานะคะค่ะ
ไปขอพรกันครับ
เที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงามร่มเย็น เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนและทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทย
นะครับมาถึงแล้วก็มาไหว้พระปฐมเจดีย์เป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วถ้ามานครปฐมต้องมีอีกวัดหนึ่งที่ต้องไป
ใช่ ไปที่ไหนอ่ะ
วัดไผ่ล้อมไง
อ๋อวัดหลวงพี่น้ำฝนนั่นเองหรือ่วัดหลวงปู่พูนเนาะหลวงพ่อพูนที่แบบ
ใช ใช่ ครับเป็นเกจิแบบว่าชื่อดัง่มากไม่มีใครไม่รู้จักนะประเทศไทยเนี่ย
ใช แล้วก็ที่สำคัญเลยดังมากๆเลย
ครับ
รัฐซึ่งรัฐก็นับถือด้วยตัวเองด้วยก็คือกุมารสมบัติค่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องสมบัติกัน
ครับ กุมารสมบัติ ได้ครับเราจะได้ไปคุยกับหลวงพี่น้ำฝนว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างในเดือนนี้เดือนหน้าอะไรอย่างนี้
ที่วัด ค่ะ
นะครับงั้นไปกันเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดไผ่ล้อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ ซึ่งดังมากๆเลย
ครับ
สำหรับหลวงพี่น้ำฝนตอนนี้
ครับถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปหาท่านเจ้าอาวาสหลวงพี่น้ำฝนกันเลยดีกว่าไหมครับไปครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ก็เป็นรูปปั้นหนุมานทรงพลัง
ใช่เชิญธง
ครับ เชิญธง
ทรงพลัง
พระประธานองค์นี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ประธานไป
ค่ะ อินเดีย
ที่อินเดียใช่ไหม
ใช่ประมาณอย่างนี้เลย เป็นพระพุทธเมตตา
ประธานพร
ประทานพรที่นี่นะคะ มากราบขอพรในสถูปที่อินเดียก็จะคล้ายๆแบบนี้ ต้นกำเนิดก็คงจะแบบ
มาจากที่นู่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วเนาะ
พุทธเมตตา
เมตตาประทานพรนะครับก็มาขอพรกันได้เลย
ค่ะ คนไหนป่วยคนไหนที่สุขภาพไม่ดีนะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้มาไหว้จุดนี้ด้วย
ครับพ่อปู่
ก็คือพ่อปู่ฤาษีชีวกพ่อปู่ฤาษีที่ช่วยในเรื่องสุขภาพทุกๆองค์เลยโอเค
ชวก ครับ ครับ
เดี๋ยวไปตามหาหลวงพี่กันดีกว่า
ครับไปครับ กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพี่น้ำฝนนะครับ
ครับผม นะ
ค่ะ
ครับ
โยมมาจังหวะเนี่ยเลิกดี
ค่ะ
เลิกที่ไม่มีอะไรกำหนดเลยก็เลยวุ่นวายนิดหน่อยก็คือว่าตอนนี้พระสงฆ์กำลังทำงานอยู่อย่างขมักเขม้นซึ่งในรอบที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านละสังขารมา 19 ปีเนี่ยก็ไม่มีการที่จะจุดธูปขออะไรเลยส่วนใหญ่ญาติโยมไปก็ไปกราบไปไหว้ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองอย่างอาตมาภาพเนี่ยจะทำงานรับใช้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนอุปถัมภ์ในการสร้างวัด
ค่ะ ค่ะ เพราะปกติไม่ได้จุดธูปกันมานานแล้ว
ใช่ครับอาตมาภาพมาบวชเป็นพระเมื่อปี 2536 เนี่ยก็เลยถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดี
ค่ะ
ที่คุณดุ๊กกับดร.รัชนีเนี่ยได้มาแล้วก็จะได้เป็นคนแรกเลยมั้งครับจะมีการจุดธูปอธิษฐานขอพร
โอสาธ
แล้วก็
ุ
วัดไผ่ล้อมจะทำพิธีใหญ่จริงๆก็คือวันที่ 17 พฤษภาคมเวลา
ค่ะ
21:01 น.หรือว่า 3 ทุ่ม 1 นาทีเพชรฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับมีแต่ความเป็นมงคลมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความโชคดีฤกษ์แห่งการขอได้ไหว้รับนี่คือฤกษ์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านมานิมิตแล้วก็บอกให้ทำในวันนั้นนั่นเองและโดยเฉพาะในรอบ
ค่ะ
19 ปีที่จุดธูปจุดเทียนบูชาเนี่ยไม่มีก็จะเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปนั่นเองวัดไผ่ล้อมนี่มีโครงการสวดเผาฟรีปัจจัยของ PNK Global จำกัดเนี่ยก็นำมามอบแล้วก็นำไปซื้อน้ำมันเพื่อไว้สำหรับทำพิธีฌาปนกิจศพผู้ยากไร้สืบต่อไปนั่นเองทั้งเรื่องงานโรงพยาบาลที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยมีโรงพยาบาลนครปฐมสาขาวัดไผ่ล้อมอยู่ที่วัดไผ่ล้อมเรานั่นเองให้การช่วยเหลือสงเคราะห์ก็ต้องขออนุโมทนาบุญจริงๆครับวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพิธีการบรรพชาอุปสมบท1รอบ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือการบวชบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็ถวายพระพรชัยมงคลแล้วก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ
10 นี่คือโครงการใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างโครงการของวัดไผ่ล้อมมีแต่คำว่าฟรีทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นฟรีทุกรายการทุกในการทำทุกอย่างเพื่อเป็นการสาธารณสงเคราะห์ญาติโยมเอาลูกหลานมาสมัครขอบวชได้ท่านด็อกเตอร์กับคุณดุ๊กเนี่ยว่างมาไหนก็ขอเชิญมาขิบผมตัดผมมอบพระไตรให้แก่พระนาคเราในฐานะ
อืม ค่ะ
พระสงฆ์นิกรชาวไทยซึ่งมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นญาติโยมทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเมื่อกำหนดวันเรียบร้อยเนี่ยติดต่อทางคุณโยมดร.รัชนีมหานิยมบริษัท
ค่ะ
PNK Global ก็ได้คุณบดินทร์ดุ๊กก็ได้นะครับหรือไม่ก็มาติดต่อที่วัดไผ่ล้อมนำผู้ปกครองมากราบแล้วก็มาขอในการที่จะสมัครบรรพชาอุปสมบทได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนั่นเองครับ
ค่ะสาธุแล้วตอนนี้เห็นหลวงพี่มีรายการด้วยเห็นออกรายการวันไหนบ้างครับหลวงพี่คะ
ฮะ คือของวัดไผ่ล้อมก็ออกรายการททบ 5 นะครับ
ค่ะเวลา
วันเสาร์ทุกวันเสาร์เวลา 13:35 น.ชื่อรายการว่า Up to โยม
ใครดูก็คือฮากันทั้งรายการ
ก็ มันมีสาระ
ค่ะ
ปนไปด้วยหลักธรรมะ
อ๋
โดยมีคุณตลกชั้นนำก็คือคุณกระลอกเชิญยิ้ม
ครับ
แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์
รายการเราก็เพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันรัชกับดุ๊กออนทัวร์เพิ่งกลับ้มาใหม่อีกรอบนึง
โอ ก็ต้องขออวยพรให้รายการรัฐกับดุ๊กนะครับซึ่ง
ค่ะอยากให้ค่ะ ค่ะ
comeback กลับมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ท่านผลิตรายการ
ค่ะ ค่ะ
ดีๆนี้เพื่อสังคมสืบต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองใครชมรายการรัฐกับดุ๊กก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังทั่วกันทุกท่านเถิดครับ
สาธุค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมนะครับบริษัท PNK Global จำกัดนะครับเปิดมาเนี่ยครับครบรอบเนี่ย7 ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ 8 อาตมาภาพนั้นก็ไปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทุกๆปีนะครับก็เจริญพรญาติโยมที่อยากจะมาร่วมเป็นพลังบุญที่บริษัท PNK Global จำกัดแห่งนี้นะครับอาตมาภาพเป็นเจ้าพิธีในการเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมทั้งหลายญาติโยมอยากที่จะมาร่วมในพิธีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าลืมนะครับญาติโยมทั้งหลายวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:09 น.ขอเจริญพรญาติโยมทั้งท่านมาร่วมกันเป็นฝันและกำลังใจสืบต่อไปครับ
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสมากนะครับครับก็ต้องเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อก็ต้อง
ครับ
ขอนมัสการลาเลยนะครับ
ครับผมครับเจริญพรครับเจริญพรครับ
ค่ะสาธุค่ะ
โอ้นี่พาผมมาไหนเนี่ย
มาจากวัดหลวงพี่น้ำฝนแล้วอาจา
ใช่
รย์หลับอย่างเดียวท่านผู้ชม ไม่แก่หรือไม่แก่ก็ให้ดูไปรัดกระดุกอะนะ หลับอย่างเดียวเลยมาอีกทีนี่นครปฐมเหมือนกันอาจารย์มาท่องเที่ยวในเชิงเกษตรได้ความรู้ด้วยเป็นอาชีพของชาวบ้านแต่ว่ามันน่าเรียนรู้อะ
อ่า อ่า อ๋อ
ว่าน่าเรียนรู้น่านำเสนอ
ครับ
เสียอาร์ตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่วันนั้นพาเราไปขุดนะ
ใช่นี่เลยเสีย
ใช่ครับ
อ่า
อาร์ตแล้วก็ผู้ใหญ่
อ่า
ครับ
PNK ทั้งนั้น
ครับผม
ครับผม
เลย
อันนี้มันได้ฤดูมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ถึงเวลา
ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
ที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวขึ้นมาผลผลิตขึ้นมาแล้วครับ
นี่หมดไร่หรือยัง
ยังครับ
ยังครับ
ยังเหรอโอ้โห
ยังครับ
ไร่หนึ่งเนี่ยเขาได้กันกี่ตัน
ประมาณเลยนะครับคร่าวๆเลยก็4 ตันขึ้นไปอะครับ
4 ตัน
ไร่ละ4 ตัน
ครับ
4,000 กิโล
กิโลเท่าไหร่ฮะ
เสียอาร์ต
ตอนนี้กิโลละ43 บาท
163,000 บาทต่อไร่
โอ้โห
ยืดเลย
ไป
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 เราเลิกทำรายการ
ปีนี้
เราเลิกจัดรายการเรามา
ปลูกกระชายดีกว่า
รับจ้างเขาปลูกกระชายดีกว่า
ครับ
เขาบอกว่ามีการใช้ปุ๋ยของ PNK เราด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ปุ๋ยซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ที่เราได้ไร่ละประมาณ4
ครับ
ตันเนี่ยเราต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่อ่ะลงทุนไปเท่าไหร่ปุ๋ยของเราประมาณ
ถ้าใช้ PNK ก็คือว่าไร่หนึ่งก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ3กระสอบ3ลูก
สามลูก
นะครับเป็นปุ๋ยเม็ดปลาวาฬบิ๊กเวลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้
อ๋อ
PNK เรา
สูตร1สูตร 2 2ขวดต่อหนึ่งไร่ครับ
ค่ะ 2 ขวด
ใช้นิดเดียวเองอ่ะ
ใจนิดเดียว
ใช่ครับสูตร1สูตร2เนี่ยผสมน้ำแล้วก็50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรก็ฉีดพ่น
ครับ
อ
ในไร่
อ๋
ืม
ครับแล้วก็ส่วน
อ
ปลาวาฬบิ๊กเวลนะครับเราก็3
ค่ะ
เดือน3 เดือนเราก็ให้ปุ๋ยเขา1ครั้ง
ค่ะ
ก็
แตกต่างกันไหมครับก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ย
แตกต่างครับ
ในเรื่องของอะไรบ้าง
ในเรื่องของน้ำหนัก
น้ำหนัก
นะครับในเรื่องของ
อืม
ของขนาดใช่ไหม
ขนาดใช่ครับก็คือว่า
อ่า
ใช้ของปลาวาฬบิ๊กเวลเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อ้วนใหญ่น้ำหนักดีมากครับกระจาย
อ๋อ ยังไง
ค่ะ
ที่เรียกว่าอ้วนๆนะ
นี่อย่างนี้แหละครับ
โอ้โห
เนี่ยอ้วนๆจะต้องอย่างนี้ครับ
ใช่
อ่
เนี่ยครับ
โอ้จริงๆ
า
เนี่ยครับนี่
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือจะอ้วนแล้วก็ได้น้ำหนักด้วยครับ
อย่างนี้
โอ้โหครับผู้ใหญ่แล้วผลผลิตของลูกบ้านที่ใช้
ค่ะ
ปุ๋ยของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ผลผลิตดีก็รู้สึกดีใจแล้วเหมือนเราประสบความสำเร็จตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วด้านหลังนั่นคืออะไรอะครับ
ด้านหลังอะไร
ใส่เข่ง
กระชาย
กระชายเหมือนกันครับ
กระชายเหมือนกันเยอะงั้นเลยเห
โอ้โห
ครับใช่ครับ
รอ โอ้โหนึกว่ามีแค่ตรงนี้
อ้าวลองมาดูลองมาดูครับลองมาดู
ครับ
โอ้ไปไปไปครับไป
ไป
ครับ
ไปไป
ไปไป
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ใส่ปากให้กับท่านผู้ชมเห็นไปเลย
มาเดี๋ยวผมป้อน
โอ้ย
ท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย
หอม
อืมครับกระชาย
หอมใช่ไหม
หอมตกลงมันกระชายหรือมันหอม
หอมครับ ครับ
มันหอม
อืม
มันหอมกลิ่นกระชายเพราะมันเป็นกระชาย
เอ อ เข่งนี้เท่าไหร่คะ
ประมาณ70 โลครับ
70 โลเป็นเงินประมาณเท่าไหร่เอ่ย
70 โล
2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000
เข่งนี่ 2-3 พัน
ครับ
โหเลอะเพียบเลย
ครับ
ก็ลองดูครับว่าเนี่ยเข่งละ70 โล70 โลนี่ก็ประมาณอันนี้ก็ประมาณเกือบ100
โห
เข่ง
เราเห็นผลผลิตแล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นตอมันดีกว่า
โอ้โห สวยงามมากโอ้ดีมากๆเลยแต่ว่าพิธีกรหายไปไหน
นั่นละสิ
พิธีกรหายไปไหนอาจารย์บดินทร์ดุกอู้งานไปไหนอาจารย์
ฮะ
พิธีกร
อะไร
มาทำอะไรกับเขา
เขาเรียกว่าแต่งกระชาย
โอ้โหแต่งกระชาย
รู้ไหมว่ามาขุดเนี่ยแล้วก็มาแต่งเนี่ยวันเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่
ค่ะ เท่าไหร่
กิโลละ7 บาทนะ
กิโลละ7 บาท
วันหนึ่งได้700 โลขอโทษทำคนเดียวเลยขอเปลี่ยนอาชีพ
700 โล ว้าย จะลาออกจากรัฐกระดุกอีกแล้ว ท่านผู้ชม
สวยแค่ไหนเนี่ย
โอ้โห
โห
นี่
สวยงามมาก
ไปตลาดไม่เห็นใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ของสวยครับของสวยก็ส่วนมากจะ
ส่งออก
ส่งอ
นั่นว่านี้
อกด้วยแล้วก็ขึ้นห้างด้วยอะไรด้วยครับ
โอ้โห
ส่งออกไปประเทศไหนคะ
ก็จะมีในทางยุโรปแล้วก็ประเทศจีนและโซนเอเชียก็มีครับ
ฮะ ยุโรปก็กินเหรอ
กินครับเพราะคนไทยไปอยู่ที่ประเทศทางโซนยุโรป
อ๋อไปตลาดเอเชีย
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกว่ากระชายเลยนะ
อันนี้กระชายเหลืองครับ
กระชาย
กระชาย
ครับ
เหลืองอ๋อ
เหลือง
กระชายขาวกระชายเหลืองคือพันธุ์เดียวกันครับแต่เพียงแค่ว่ากระชายขาวนั่นก็คือตอนที่เขาออกมาใหม่ๆรากเขาก็จะ
ครับ
เอา
ขาวก็จะอ่อนกว่าในวัยเยาว์อะครับอันนี้
อ๋อ
เอาไว้ยาวเอาไว้ชะลางเหมือนอาจารย์ดิ
มันวัยชรา
ฮะ เข่งนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ
เออ
นะครับ
กี่กิโลนั่นน่ะ
น่าจะประมาณ80กิโลขึ้นนะครับ
โอ้โห
โห
80 ถึง90กิโลครับครับผลผลิตที่เห็นนี้ก็คือได้มาจากของ PNK นี่แหละครับ
อ่า
ก็คือใส่ปุ๋ยของ PNK
ใช่ครับผมครับ
นะ
ใช้ปุ๋ยน้ำแล้วก็ใช้ปุ๋ยเม็ด
ครับ
ปุ๋ยเม็ดปลาวาฬ
ด้วย
ครับอืม
บิ๊กเวล
อาจารย์แล้วเสี่ยอาร์ตทำกี่ไร่เนี่ย
ปีนี้แปลงนี้อยู่ที่ประมาณ20ไร่
โอ้โห
20 ไร่
ครับ
เดี๋ยวฝากถือแป๊บนึง
ทำไม
แป๊บนึง เห็น
เสี่ยอาร์ตกับอนุเจสุมาลีนู่น
เสีย อาร์ต
ไหนเจ๊อยู่ไหน
โอ้โห
ผลิตภัณฑ์ของ PNK เนี่ยมันจะช่วยลดในเรื่องของโรคเน่าที่มีผลกระทบต่อ
โอ
อืม
เกษต้รกรผู้ปลูกกระชายอะครับ
ครับ
เงินทั้งนั้น
รู้ไหมว่าใต้แผ่นดินเนี่ย
เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยยืนเหยียบกองเงินเนี่ยยืนอยู่บนกอง
ยังมีกระชายอยู่ข้างล่าง
อุ้ย
เงินเลยครับ
ครับ
ยืนบนกองเงินกองทองอยู่เนี่ย
กระชาย
ใช่ครับ
โอ้โห
กระชายอะอยู่ใต้ดิน
ครับ
เขาเก็บเอาไว้ก่อนเขายังไม่ขุด
อ๋อที่บอกว่าที่ฝากไว้
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อรอราคา
ราคาถ้าได้ราคาดีๆ
อุตาย
ค่อยขูดเข้ามา
ค่อยขุดขึ้นมาครับ
โอ้โห
การที่เราฝากไว้เนี่ยมันไม่แก่ไม่เน่าไม่เสียแหละครับ
ไม่ครับคือว่าโดยธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยพอถึงในฤดูกาลของเขาที่ว่าต้นเขาเหี่ยวแห้งลงไปมันที่อยู่ในดินเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เขาก็จะหยุดแค่นี้เขาจะอยู่กันแค่นี้เลย
อ๋อเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลยคงสภาพเลย
อยู่แค่นี้เลยครับ ใช่ครับนอกจากจะมีฝนมาหรือจะเข้าฤดูกาลในการที่เขาจะแตกหน่อขึ้นมาอย่างที่
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์ได้ชิมหน่อต้นอ่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นแหละครับ
ครับ
เขาก็จะเริ่มกินอาหารที่อยู่ในรากเก่าแล้วก็จะแตกรากใหม่ออกมา
อ๋อ
แต่เราไม่รอให้ถึงตรงนั้นเพราะว่าช่วงที่ว่าระหว่างที่เขาจะแตกเนี่ยราคาเริ่มดีแล้วเราก็เอาออกได้
อ๋อ
ออกเสี่ยอาร์ตแล้วข้างหลังนี่เขากำลังทำก็คือการ
การจี้กระชายถ้าตามภาษาบ้านๆนะครับเราจะเรียกโดยการจี้กระชายหรือว่าการฉีดถ้าเราใช้น้ำเนี่ย
ค่ะ
รากของเขาเนี่ยที่เขาก็ยังคงความสวยอยู่
โอ้
รากไม่ขาด
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไปดึงเลยมาเนี่ย
ถ้าไปดึงเลยถ้าไปใช้จอบขูดหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะขาดออกไปจากตรงนี้
อ๋อแล้วมันถ้าขาดกับไม่ขาดมันต่างกันยังไง
ถ้าไม่ขาดเนี่ยก็จะได้เป็นกระชายเบอร์สวย
สวย
อ๋
อ๋อ
เพราะความสวยของกระชายนะไม่ได้อยู่ที่รากใหญ่นะครับอยู่ที่เส้นยาวๆนี่แหละครับเนี่ย
อ เส้นยาว
ครับ
ราคาจะดีกว่า
ราคาจะดีกว่าครับแต่ถ้าขาดปุ๊บก็จะตีเป็นกระชายเบอร์รอง
อ๋อ
ดูสิรากแบบแข็งแรงมากอาจารย์
ใช่
กระชายของผมนี้ตอนนี้ได้ใบ GAP มาเรียบร้อยแล้วก็คือมาตรฐานอาหารปลอดภัยสามารถส่งออกได้ทั่วโลกครับ
โอ
สุดยอดมากเลย
สุดยอด
พูดถึงกระชายกระชายกระชายทุกคนก็คิดว่าต้องเป็นสมุนไพร
ใช่
ใช่ไหมเอามากินเป็นยาเป็นอาหารเสริม
ค่ะ ใช่
แล้วทำกับข้าวอ่ะได้ไหม
ทำกับข้าวนี่ต้องนึกถึงอันดับแรกเลยอย่างแรกเลยคือน้ำยาขนมจีนเวลาจะทำก็จะนึกถึงกระชายเป็นอันดับแรกก่อน
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ผัดเผ็ดชูชีปลาแล้วก็จะซอยซอย
อ่าชูชี
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำพริกแกงต่าง
พริกแก
แกงด้วย
ง
ๆนะครับนี่
แกงป่าล่ะ
แกงป่าก็ใส่ครับซอยซอยซอยใส่
อ่าเนาะ
โอ
เข้าไปถ้าเราปั้นมาเป็นน้
้ ค่ะ
อ่า
ำกระชายแล้วเราใส่มะนาวนิดนึงใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง
อ่า ครับ
มันก็จะดื่มแล้วสดชื่นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคได้หลายอย่าง
อ๋อ
โอ้โหอันนี้ดิบๆก็ทานได้
เพิ่มภูมิ
ดิบๆก็ทานได้ครับเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวได้เลยเนี่ยเคี้ยวไม่
เลยไปปั่นเลยใช่ไหม
โอ
ได้
โอ้
้ยแต่ละ
มาที่สวนเสี่ยอาร์ตทั้งทีเนี่ยเสี่ยอาร์ตเขามีของดีๆแจกอยู่แล้ว
ครับ อ่า
แจกอะไรคะ
แจกกาแฟขาวตองครับ
นี
โอ้
่
กาแฟข้าวตองเนี่ย ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยขายดีมากๆนะคะวันนี้แต่
ขายดีมากครับ แต่ถ้าอยากจะได้กาแฟต้องรอติดตามชมท้ายรายการ
ใช่ ใช่
ฟังสรรพคุณแล้วนะแล้วก็
ใช่ค่ะ
กรรมวิธีนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่ยากนะ
ใช่ ไม่ยากจานทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีงานทำกัน
ครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเลยแหละ
ใช่
นะ
วันนี้อะไรอ่ะจะไปต่อเห็นว่าบน
ไม่รู้ล่ะตอนนี้หิวเย็นๆแบบนี้เดี๋ยวไปแนะนำร้านอาหารอร่อยๆดีกว่า
ใช่ไป
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลา พี่ๆน้องๆชาว TNK กันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เรา ใช่ค่ะลาสวนกระชายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรา พามากินที่ไหนล่ะครับ
ค่ะ นี่เลยเป็นร้านแบบว่าปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
ใช่มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะคะแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วย
มีอาหารญี่ปุ่นด้วย
ใช่ทีนี้ร้านนี้เลยเขา
ร้านนี้เหรอ อิชิรากุหรือเปล่า
อิชิรากุ
อิชิราคุ こんにちは。
โอ้
โคนิจิวะ
จริงๆด้วย ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ะ
ตะเกียบติดมือ
<laughs> สงสัยหิว
กำลังจะกินหิวอันนี้ก็คือผู้จัดการเบส
เบสนะครับน้องเบสร้านชื่อ
อิชิราคุค่ะ
อิชิรากุแปลว่าอะไรเอ่ย
อิชิระ
แปลว่าเหมือนแบบว่าหลังเลิกงานมาสังสรรค์มารวมตัวกันที่ร้านค่ะ
อ๋อเหมือนจุดนัดพบ
อ๋อ จุดนัด
ใช่
อะไรอย่าง
พบ
ค่ะ
นี้ ดีนะ
นี่นะเราเนี่ยกลับมาจากนครปฐมเราก็ผ่านมา
อ่า อ่า
เราก็ต้องมาแวะที่นี่
แวะเลยเห็นบอกว่าอร่อยอะไรเป็น
ใช่
signature ของที่นี่เอ่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นปิ้งย่างค่ะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างนูนเลย
ใช่ ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบหมู
มีเตา
อ๋อนี่มีหมู
ซีฟู้ด
แล้วก็มี
มีเนื้อด้วยค่ะ
มีเนื้อด้วยใช่ไหม
เนื้อเห็นว่าร้าน ติดหัว <coughs> ติดแบบโลโก้ไว้เลยแต่ว่าน่าจะเป็นเนื้อ
เป็นรูป
เนื้อวัวใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แบบว่าลูกค้าที่ชอบทานเนื้อก็จะมาที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วเนื้อของเราคือเนื้ออะไร
เป็นเนื้อไทยวากิวชาโดเน่ค่ะ
อ๋อ
ม
คือไม่เราไม่ได้ import มาเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่มีเนื้อ import จากญี่ปุ่นมาค่ะ
คุณภาพความนุ่มอะไรเหมือนกันเลย
ไทยวากิวแท้ๆเลยค่ะ
อ๋อลูกค้าชอบไหม
ชอบค่ะลูกค้าบอกว่าแบบเนื้อที่นี่อร่อยวะมันหอมค่ะอันนี้คือสันคอค่ะ
ชอบ บ้าง สันคอหม
สะ
ู
อ่า
โพกสามชั้นค่ะ
สะโพก สามชั้น
โอ้โห
แล้วก็อันนี้คือสันนอกค่ะทางร้านมีเนื้อทั้งหมด4ส่วนค่ะเนื้อหมู
สี่ส่วน
อ
อันนี้ก็ปิ้งย่างกันได้แบบว่าแล้วน้ำจิ้มล่ะ
ื ม ใช่
น้ำจิ้มของเราจะมี3อย่างค่ะอันนี้คือยากิค่ะจะออกหวานๆอันนี้คือซีฟู้ด
ซีฟู้ด
อันนี้พอนสึจะเปรี้ยวๆค่ะ
ก็มีเห็นมีพริกมีอะไรด้วยนี่
มีพริกกับกระเทียมเป็นอันนี้ค่ะไว้
อ่า
อ๋อ
ใส่สำหรับว่าพอนสึค่ะ
คอน
อ๋อ
เผื่อ
สึ
ไปใส่อันนู้น
แบบทานใครชอบทานเผ็ดอันนี้คือหอยนางรมซาซิมิค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็กินสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดราดแล้วก็
โห
ใช่
กินเลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่า
อร่อย
ของโปรดของใครเนี่ย
ใช่ก็คือว่าแบบเวลามาขอกินสักหนึ่งตัว
แล้วอีก 3ตัวทำไงอ่ะ
แบบ ให้อาจารย์ <chuckles> อร่อยมากๆแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยทานดิบ
สมมุติถ้าคนไม่กินหมูไม่กินเนื้อ
เข้าได้ค่ะเพราะว่าเราก็มีซีฟู้ดแล้วก็
เขาได้แต่ไม่มีอะไรให้กิน
มีค่ะ
อ๋อมี
แต่ละชุดแต่ละชุดนี่แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณ
อันนี้ราคาที่59บาทค่ะ
59 บาทเอง
ใช่ค่ะ
โอ้
เนื้อเราเริ่มต้นราคาที่89บาทค่ะ
แต่
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ เปิด4โมงเย็นถึง5ทุ่มค่ะ
4 โมงเย็น
ทุกวัน
ทุกวันเปิดทุกวันค่ะ
ถึง 5 ทุ่ม
ตอนนี้สถานที่ร้านตั้งอยู่ที่เชียงรากธรรมศาสตร์รังสิตค่ะตรงข้ามกับมธรรมศาสตร์ค่ะ
ที่ มอธรรมศาสตร์เลย
วันนี้พาอาจารย์มาทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นสองที่คุ้มเลยนะเนี่ย
ตั้งแต่กระชายเลยใช่ไหม
ใช่กระชายนะของไทยอันนี้มาญี่ปุ่น
อันนี้ต้องถามน้องเบสเลยว่ามีโปรโมชั่นอะไรให้กับผู้ชมบ้าง
อ่า
อ๋อมาจากรายการรัดกระดุกออนทัวร์เราจะลดให้ทันทีเลยค่ะ 10%
นาน
นั่นโอ้โห
10%
สุดยอด
มันหอมมากเลย
นะ
อาจารย์
สมควรแก่เวลาของการกินแล้วล่ะเริ่มปิ้งกันเลยดีกว่านะครับลงกันเลยนะ
ค่ะ โอเค
นี่เมื่อกี้ชิมไป
ค่ะ
บางอย่างนะอร่อยมากเลย
โหใช่ใช่
แต่ว่าเวลาหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะขอลุยยาวเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ ตอบคำถามมาก่อนเลยดีกว่า
ก่อนที่จะแจกของต้องเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าทางร้านอิชิยากุเนี่ยให้โปรโมชั่นอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลด 10% ทันทีค่ะถ้าเกิดมาจากรายการรัดกระดุกออนทัวร์ค่ะ
ครับ
อ่า
ถึงเมื่อไหร่เอ่ย
ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ค่ะ
อ๋อ
31 พฤษภาถ้ามาในช่วงนี้นะ
ค่ะ
ได้ลดไปเลย 10% บอกแค่ว่ามาจากรายการเรารัดกระดุกออนทัวร์สำหรับคำถามวันนี้นะครับร้านอิชิรากุตั้งอยู่บนถนนอะไรครับข้อ 1
ถนนเชียงรากค่ะธรรมศาสตร์เชียงรากแน่นอน
อีกแล้วอะ มาอย่างเงี้ย ข้อ 2ครับถนนเชียงใหม่
อาจารย์ ใช่นะ
ใจร้ายอ่ะ
อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของอาจารย์อยู่แล้ว <laughs> ค่ะ
ให้โกหกคนดูเนี่ยเหรอ ร้านอิชิรากุนะครับตั้งอยู่บนถนนอะไรนะครับข้อ 1
ค่ะ ข้อหนึ่งถนนเชียงราก
ครับข้อ2ถนนเชียงใหม่โอ้ยกระดากปากจังรับไปเลยนะครับกาแฟข้าวตอง
ของ PNK Global นะคะ 3 รางวัลด้วยกัน
ของ PNK 3 รางวัล นะครับรีบตอบมาทาง Facebook หน้าจอที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเบสมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค
ครับผม
ะขอบคุณค่
่ะ
นะครับหมดเวลาแล้ว
ะ
ค่ะ
ควันขโมงเลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัดกระดุกออนทัวร์ทุกวันอังคารเวลา
ค่ะ ลุย ค่ะ
5:30 น.ทางททบ
ใช่ค่ะ
5 วันนี้เรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ